อ๋อ มาเปียกเสาเบิ่ง อืม ตอนใหญ่ๆดูเบิ่ง แซ่บ สีสันสีสัน อ่ะเอาสิกูด ไปแล้ว มาเปีย กูข้างหน้า ตับตับตับ อ่า สวยสักตา ก็จะมา นี่ ผักสิ ผักสิบืด ใส่จักหน่อยยังแซ่บ
เออ เข้าใจ คนเว้าให้เจ้าฟังเจ้าบ่จัก
อืม
จักมีตัวน่ะ แต่ว่าบ่รู้
อืม ใส่จักหน่อยใส่หลาย โอเคครับเนี่ย ตับหวาน ตับนี่ นี่นี่จุ เจ้าไปแล้วว่าพอน่ะ เอา ใส่เอาเอาเพียมาให้ข่อยนี่ติ สิมาไปเลย เฮ็ดตอน
เอาอยู่ก่อน
เฮ็ดได้ตัวนี้ไปแล้ว จับไปแล้วบ่
บ่นะ
โอ้นี่เด้อ่ะคือขูดออก เอาเพียมาได้เลยเด้อสินอนเพียไว้ หันคักเลย ฮะ บ่บ่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ค่ะมันสีนใหม่ๆสดๆคักอยู่ดอก เอามาเพียเลยโดดหั่นดีดอก นอนเพียไปเลย มีซอยจุต่อ เอาเอาบ่วงเอาบ่วงมาให้นำเลยติ เรียบร้อย เรียบร้อยตอนมาอะไร อืม อืมซอยจุวันนี้ ว่า หอดได้บาดนี้ มีแต่ตำข่าสิเฮ็ดแจ่วเลยก็ได้ อืม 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 เออพัน พันตับ นี่ไงพันตับสิไง ไปห่อตับเบิ่งเฮ็ดจะได้ นี่ อืม ห่อตับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย อืม อืม ซอยเลยบ่เลย ตอนยังไงอืม อืม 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 ครับผม เล่นบ้าน อู้สีสีสันมันตีใหม่
เจ้ามันคนน่ะดู เจ้าเข้าใจ
ขอสีสัน
เอามาใส่หน้า
อ่อนตอนไงบอกอืม อืม
จะพ้องมาเข้าใจ
อืม เฮ็ดแบบ ว้าวเผาเว้ยมันจะ อืม อืม โอ้หันเป็นหัน ใหม่ๆเว้ย อ๋อเสร็จแล้ว ตับนี่ ตับหวานตับหวานอ๋อ น้ำลายแตกเลยบาดนี้แจ่วว่าท่านแล้ว ตัวนี้ของแท้นี่ยอนนี่ ปลาไมมุม ปลาไมมุมก็อีพอตัวตอน ตอนใหญ่ๆ ตับหวาน เนาะ แจ่วก็เป็นอย่าง น้องเพียก่อนบัดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเป็นไง เอาหกอืม ว้าย แจ่วได้หลายดูแล้ว
อย่ามามาเด้อกินแจ่ว
มา มากินมา พี่เบิ่งนี่พี่ อืมแจ่ว สุดยอด ลองเบิ่งตะวันตะวันลองตะวันก่อน อืม อืม โอ้ยเผ็ดอะไร อืม ปูนะ เป็นไร เอาตี แล้วเราเนาะ แค่ข้าว
นี่คือว่าเป็นทัว
นี่แหละอันนี้ อืม เออโอเคบ่ใช่บ่พี่บ่ใช่อะไรน้ำคมเนาะ
อืมคมเลย
เนาะ เอาย้อน หวาน
มางั้นหาพัน
อืมเป็นของดอก มันเปื้อนจังเอาดีว่ะ อันนี้ข้าวก็ได้ดิ
ขาว เงินแดงหาพัน
อืมโอ้โห อืม ผมพันก็ได้ พันตับ อืม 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 มาไว้หมด
หมดเสื้อ
ตี พันตีเขาเดินเลย เขาเดินอยู่กล่อง นี่ตับย้อน
จีนมันคือคักเติมอยู่เนาะ
หืมตื่นสันยังไงวะ
เดี๋ยวคืนนี้
อืม
เออทำไง